เดี๋ยววันนี้จะมารีวิวกรอบแว่น Bolon ครับตัดคู่กับเลนส์ Essilor นะครับผมก็กับเจ้าตัวกรอบแว่น Bolon นะครับ BJ 5180ตัวนี้มาในวัสดุพลาสติกนะครับเป็นช่วงขาแทรกมาด้วยเหล็กเนาะจะค่อนข้างมีความคงทนและก็ยืดหยุ่นได้เยอะเลยนะครับผมตัดคู่ไปกับตัวเลนส์ EyezenPlus 1.5 ครับสำหรับใครนะครับที่ ใช้ชีวิตกับหน้าจอเยอะเนาะเลนส์ตัวนี้ครับก็สามารถทำให้สบายตาขึ้นเยอะนะครับผมช่วยชะลอการเพิ่มขึ้นของสายตาได้ด้วยนะครับผมสำหรับตัวกรอบเนี่ยสิ่งที่เราจะได้นะครับผมจะมีตัวกล่องนะครับผมนะครับผ้าเช็ดแว่นอะไรต่างๆทาง Bolon ด้วยและในส่วนของตัวเลนส์เนี่ย จะมีในเรื่องของการรับประกันนะครับระบุค่าสายตาคุณลูกค้าอย่างชัดเจนนะครับผมการ์ด warranty ของที่ร้านครับผมก็ในส่วนของตัวกรอบแว่นนะครับผม ต้องบอกว่าตอนนี้ค่อนข้างนิยมมากนะครับในส่วนของกรอบพลาสติกและทางร้านยังจัดโปรโมชั่นอยู่ด้วยนะครับกรอบแว่นพลาสติก Bolon ตอนนี้ป้าย 5,700 บาทนะครับลดกันไปเลยเหลืออยู่ที่ 3,500 บาทนะครับผมสามารถเข้ามาเลือกดูที่ร้านได้เลยนะครับหรือว่าสอบถามแอดมิน inbox อะไรกันเข้ามาได้เลยนะครับผม